คำเตือน เรื่องราวเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาอ้างอิงถึงบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์จริง
เรื่องที่ฉันจะเล่ามันเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เองค่ะ เกิดขึ้นในที่ทำงานที่ฉันอยู่มาเกือบ ห้า ปีแล้ว ที่นั่นเต็มไปด้วยคนหลายแบบ หลายความคิด แต่สิ่งที่ทำให้ฉันจดจำเรื่องนี้ได้ไม่ลืมก็คือ หัวหน้าโจ หัวหน้างานหนุ่มใหญ่วัย สี่สิบ ที่ทั้งหล่อ สุภาพ และมีเสน่ห์จนใครต่อใครต่างก็ยอมรับ ไม่ใช่แค่ฝีมือการทำงานของเขาที่ทุกคนเคารพ แต่บุคลิก ความมั่นใจ และสายตาที่มักจะทำให้คนตรงหน้าใจสั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกัน ฉันชื่อจอย อายุ ยี่สิบเก้า ปี ทำงานในแผนกเดียวกับเขา ความจริงแล้วก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้สนิทอะไรกันมากนัก คุยกันตามเรื่องงาน แค่ทักทายทั่วไป แต่ไม่รู้ทำไมหลังจากโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งเริ่มต้นขึ้น ฉันกลับได้ใกล้ชิดเขามากกว่าที่เคยเป็น อาจเพราะเขามอบหมายให้ฉันเป็นคนประสานงานหลัก ทำให้เราต้องเจอกันเกือบทุกวัน ช่วงแรกก็เป็นแค่การคุยงานธรรมดา แต่สายตาของเขามักจะ linger อยู่กับฉันนานกว่าที่ควรจะเป็น ฉันเองก็รับรู้ได้แต่ทำเป็นไม่สนใจ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เราสองคนต้องทำงานดึกอยู่ในออฟฟิศ คนอื่นกลับกันหมดแล้ว บรรยากาศตอนนั้นมันเงียบเกินไป มีเพียงแสงไฟสลัวกับเสียงพิมพ์คีย์บอร์ดที่ดังเป็นจังหวะ เหนื่อยไหมจอย เขาถามขึ้นมาเสียงนุ่ม ฉันเงยหน้ามองแล้วตอบยิ้มยิ้ม ก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ แต่ก็สนุกดี ได้เรียนรู้อะไรเยอะเลย เขายิ้มมุมปากก่อนจะเดินมานั่งเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม แววตาที่มองฉันมันต่างจากสายตาของหัวหน้ากับลูกน้องทั่วไป มันอบอุ่น แต่ก็แฝงด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ฉันไม่กล้าจะตีความ หลังจากคืนนั้น ความสัมพันธ์ของเราก็เปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว โทรศัพท์ที่เคยมีแต่เรื่องงาน กลายเป็นบทสนทนาเล็กๆ เรื่องส่วนตัวที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้น การส่งข้อความว่าถึงบ้านหรือยัง หรือพักผ่อนบ้างนะ กลายเป็นเรื่องปกติที่ทำให้ฉันเผลอยิ้มอยู่คนเดียว ยิ่งนานวันฉันก็ยิ่งรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงหัวหน้าที่เก่งในงาน แต่เขาคือผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงธรรมดาอย่างฉัน รู้สึกว่าตัวเองมีค่า เวลาที่อยู่ใกล้เขาเหมือนโลกมันหยุดหมุน ทุกคำพูดทุกการกระทำมันเต็มไปด้วยความใส่ใจที่ฉันไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกนี้ก็ทำให้ฉันสับสน เพราะเขาเป็นหัวหน้า เป็นคนที่ควรจะรักษาระยะห่างกับลูกน้อง ไม่ควรมีเรื่องเกินเลยไปมากกว่าการทำงาน แต่หัวใจของฉันมันก็กลับไม่ฟังเหตุผลนั้นอีกแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง หลังเลิกงาน เขาอาสาไปส่งฉันที่คอนโด ฝนตกหนักจนเราต้องจอดรถรอที่ข้างทาง เสียงฝนที่กระทบกระจกทำให้บรรยากาศในรถมันเงียบกว่าปกติ เขาหันมามองฉันแล้วพูดเบาๆว่า จอย นายรู้ใช่ไหมว่า ฉันมองนายมากกว่าแค่ลูกน้อง หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ฉันไม่กล้าตอบ ได้แต่สร้างเงียบไว้ แต่ในความเงียบนั้นเขากลับยื่นมือมากุมมือฉันไว้ ความอบอุ่นจากฝ่ามือเขามันทำให้ฉันแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เพราะมันคือคำยืนยันที่ชัดเจนกว่าคำพูดใด ๆ หลังจากวันนั้น ความสัมพันธ์ของเราก็เหมือนเส้นบางๆที่ข้ามผ่านไปแล้ว แม้เราจะยังไม่เคยพูดคำว่ารักออกมาตรงๆ แต่ทุกการกระทำมันก็เพียงพอที่จะบอกว่า เราสองคนต่างก็มีความรู้สึกต่อกันจริง ๆ เรื่องนี้อาจไม่ใช่เรื่องราวโรแมนติกหวานเลี่ยนเหมือนในนิยาย แต่มันคือความจริงที่ฉันเผชิญอยู่ในตอนนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้างานหนุ่มใหญ่วัย สี่สิบ กับผู้หญิงธรรมดาอายุ ยี่สิบเก้า ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะไปจบตรงไหน แต่สิ่งที่ฉันรู้แน่ ๆ คือ ทุกครั้งที่เขามองฉัน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเขา หัวใจของฉันก็ยังคงเต้นแรงเหมือนเดิม นี่แหละค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นไม่นานนี้ และฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเรียกมันว่าอะไร แต่ที่แน่ ๆ มันทำให้ชีวิตการทำงานของฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป